อ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Note ยี่สิบ Ultra นะครับ Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้เครื่องตกน้ำมาแล้วกล้อง ไม่ทำงานนะครับ เข้าใช้งานกล้องไม่ได้นะครับ ตัวนี้ผมแกะเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ เป็นที่บอร์ดนะครับ สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่บอร์ดนะครับ เพราะว่าบอร์ดมีคราบน้ำบานเลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าเราหมุนกล้องแบบนี้เราหมุนไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้สักตัวนะครับ เด้งออกด้วยนะครับ ลักษณะการทำงานของ ของ Note ยี่สิบ Ultra ตัวนี้นะครับ ที่ตกน้ำนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะ เข้าไปเช็คให้ละเอียดกว่านี้ได้นะครับ ว่า ทำไมกล้องถึงเข้าใช้งานไม่ได้ทั้งสองตัวนะครับ อ่า เราเข้าไปเบื้องต้น ที่คำสั่งตรวจสอบเครื่องนะครับ ตรวจสอบฟังก์ชันต่างๆของเครื่องนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มันก็จะฟ้องบอกเราทุกอย่าง แต่เราจะต้องการแค่กล้องหลัง Mega Cam แล้วก็ Front Cam นะครับ Front Camera นะครับ Mega Camera เราเอาเข้าไปที่กล้องหลังก่อน ว่าเปิดใช้งานได้ไหม อันนี้เปิด เปิดใช้งานได้ อ่ะ แล้วเราก็กลับนะครับ มาที่ มาที่กล้องหน้านะครับ อ่ะ กล้องหน้าก็เปิดใช้งานได้ อันนี้ เมื่อกี้ที่เราเข้าใช้งานกล้องหลังตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ลักษณะของกล้องหลังที่เป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่ เหมือนไม่ใช่คูณหนึ่งนะครับ ไอโปรแกรมนี้อาจจะตรวจสอบนะครับ ผมก็เพิ่งดู มาใหม่ๆตัว ไอรุ่นรุ่นใหม่ๆเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันจะตรวจสอบหลายตัวแล้วมั้งเท่าที่ดู อ่ะ เอาเข้ากล้องใหม่ เข้าไม่ได้นะครับ เฟลนะครับ อันนี้กล้องมีทั้งหมดสามตัวนะครับ มีคูณ ศูนย์จุดห้า คูณหนึ่ง คูณสอง นะครับ อ่า ไอ้กล้องหลักของตัวนี้ที่เข้าไม่ได้แสดงว่ามีกล้องตัวใดตัวหนึ่งในตัวนี้อยู่ทำงานไม่ได้นะครับ เมื่อกี้กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องกล้องกล้องหลังนี่จะโฟกัสค่อนข้างละเอียดสูงนะครับ น่าจะเป็นตัว คูณ สองจุดห้า หรือคูณสอง อย่างนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ตัวหลักนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันเลยนะครับว่าคราบน้ำ อันนี้เครื่องผมก็ได้แกะตรวจสอบมาเบื้องต้นนะครับ เจอจุดนะครับ เจอจุดแล้ว แต่ว่ามันก็มาดูกันว่าเราจะแก้ไขกันได้ไหมนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นตัวเมนบอร์ดที่เราจะซ่อมแซมกันนะครับ อ่ะเราก็จะมาดูหนึ่งเลยนะครับ ที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะเป็นพวก ลักษณะของคราบน้ำที่เกาะอยู่บนตัวบอร์ดนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นหนึ่งจุดนะครับ บริเวณ กล้องนะครับ แล้วก็ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับ อ่าไม่รู้ชัดหรือเปล่านะครับ ที่จะเป็นคราบขาวๆนี่นะครับ แล้วก็เป็นขี้เกลือกัด ไอ ซี อุปกรณ์ต่างๆ บนตัวกล้องนี่ครับเสียหายนะครับ เราก็จะทำการไล่เปลี่ยนแล้วก็ซ่อมแซมใหม่บนบอร์ดตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่ากล้องที่เราจิ้มกัน ในหน้าทำงานหน้าหลักหน้าปกติ จะเข้าใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ก็ขออนุญาตแกะกล้องออกก่อนเลยนะครับ อันดับแรก อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง หนึ่งก็ต้องตรวจสอบให้ลูกค้าก็จะต้องเป็นพวกซ็อกเก็ตนี้นะครับ ว่าโดนน้ำไหมสำหรับสองตัวนี้สวยนะครับ ไม่โดนนะครับ แต่สำหรับตัวนี้มีขี้เกลือนะครับซัลเฟตกำลังเกาะนะครับ ต้องล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ แล้วก็มาไล่ซ่อมแซมอุปกรณ์ที่เสียหายพวกนี้นะครับ กล้องก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะครับ แล้วผมต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการทำงานด้วยนะครับ อาจจะบังตัว ตัวตัว ตัวจุดตัวทำงานหน่อยนะครับ แต่หรือจะไม่บังบางทีลูกค้าก็คงจะนั่งซ่อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางทีบางจุดต้องใช้วงจรในการช่วยแล้ว ดูว่าไฟเลี้ยงตรงนั้นมาจากอะไรไปไหนนะครับ แล้วก็ต้องรู้ค่าของอุปกรณ์ ต้องรู้การทำงานของอุปกรณ์บนบอร์ดนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ว่าทำหน้าที่อะไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมลองพยายามทำ ไปก่อนนะครับ ผมถ่ายด้วยตัว โทรศัพท์มือถืออาจจะบางๆหน่อยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใด ไม่ต้องการที่จะ ดูก็เดี๋ยวไปเลื่อนไปดูนู่นเลยก็ได้นะครับ น้ำกัดค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ ตัวนี้ตัวเซ็นเซอร์หน้าจอน่าจะมีปัญหาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอไล่ซ่อมแซมอุปกรณ์ดีกว่านะครับ เพราะว่ากล้องมันมองไม่เห็นนะครับ มันบังกล้องจุลทรรศน์อยู่ โอ้ยมันแป๊บนึงนะพี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมมาต่อวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเรามาต่อกันนะครับ ตัวนี้ก็ หลังจากที่ผม ไล่ล้างไล่เปลี่ยน อุปกรณ์ที่ไหม้เสียหาย ไอ ซี ออกไปนะครับ ตัวที่โดนน้ำนะครับ เราก็มาลอง มาลองกันอีกรอบนะครับ ว่าไอ้กล้อง ที่เรากด ผ่านฟังก์ชัน แอปพลิเคชันตัวนั้นนะจะสามารถทำงานได้ไหมนะครับ อ๋อไปเลยบ่บ่มีใครคุยกับลูกค้าเลยบ่ ซื้อเครื่องใหม่ไม่เอาข้อมูลอ่ะ คุยหน่อยดิ คุยได้ คำว่าช่างมันไม่ทำให้เราได้ตังค์นะ ไม่ทำให้เราได้งานนะ
ชาร์จมินิหกเท่าไหร่
ตัวชาร์จมิ มินิหก พันห้า
เก้าเก้า
อ่าอันนี้เราก็จะมาลองกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมสรุปเสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะจะได้สั่งของไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เพิ่งประกอบเครื่องหลังจากที่ทำเสร็จนะครับ อ่านี่นะครับก็สามารถเข้าได้ด้วยกล้องหลักคูณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ศูนย์จุดห้า อ่า ศูนย์จุดห้า ก็ได้นะครับ ห้าคูณห้าคูณห้าก็ได้นะครับ กล้องก็จะมีหลักอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่เราจะ กล้องหน้านะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นกล้องหน้าก็โอเคนะครับ อ่าตัวนี้ก็เรียบร้อยผมก็จะขออนุญาตประกอบเครื่องส่งงานลูกค้านะครับ สำหรับการซ่อมกล้องโน้ตยี่สิบ Ultra ตกน้ำนะครับโดนความชื้นมานะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานซ่อมกับทางร้านสามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ทุกประเภททุกอาการ เบอร์โทรกับ Line ไอ ดี ผมแปะไว้ที่หน้าวิดีโอเลยนะครับ แอดมาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดของทางร้านจะอยู่ที่ใต้คำอธิบาย จะอยู่ที่ใต้วิดีโออยู่ในคำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะครับ ร้านก็จะมี สอง สาขาที่กรุงเทพนะครับ สาขาแรกก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสอง สาขาที่ สอง ก็จะอยู่ที่เซ็นทรัลรามอินทราชั้นสองเหมือนกันนะครับ สอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ